วันนี้ซื้อ สั่ง KFC มาให้คุณยายนะคะ
เปิดมันบดเลย
คุณยาย
จะทำดิ
ก่อนทำไปทำทำไมหนูไม่เข้าให้ยายออกพระเจ้าทำให้คุณยายเลย ทำไปเลยจกไปเนี่ย
นี่คือมาบดกัน
เออยายกินได้ไหมมันบดอ่ะ
ได้
อ่ะเอา
หยิบเป็นชิ้นเล็กๆหรือเปล่า
ไม่น่ากิน เอาหยิบสิ
เอายกมือสิจับมือสิ
ไม่ป้าฉีกเป็นชิ้นเล็กๆให้ยายไง
เอาจับ
น้องไอเดินไปเอาจานมาให้คุณยายก่อนไปเอาใส่จานให้คุณยายไปลูกไป จะให้ป้อนบอกให้กินเอง
ให้
ก็นั่นแหละให้เขาไปนั่นเองจะให้ป้อนทำไมโตแล้วอ่ะ
ใช้ถ้วยแล้ว
อ่ะ
เฉยๆ
สั่งไก่ KFC มาให้คุณยายค่ะ
ส่งที่ส่ง
คุณยายยังไม่เคยได้ทานนะคะ ได้ให้คุณยายนั่น คุณยายกินของยาก คุณยายกินเลยเอามันบดเอาไป
เอามันบดอ่อนๆก็ได้
ไอ้ต้องเดินอีกรอบเอาถ้วยมาแบ่งให้คุณยาย
ไม่ได้
เอาช้อนมาลูกไป ไปมาเอาถ้วยมาเอาถ้วยมา
มาทำไมอ่ะ
ฮะ
มาทำไมอ่ะ
ไม่ก็สั่งให้คุณยายไง
มันบดกินได้
กินได้
มัน
ตัวอะไร
รู้เนี่ย
ไม่ใช่คุณยายลองชิมก่อนเอาถ้วยเล็กมาน้องไอ้
มันก็จืดแต่ก็ใส่
ไม่เอาข้างหน้าออกสิไปตักตรงไอ้มันบดน่ะ ป้าตักมันไอ้ตรงช่วงมันบดให้แกข้างหน้ามันเป็นไข่นะ ลองให้แกชิมดิ เอาทาดไข่ให้ป้าเลยน้องไอ้ยังไม่เดี๋ยวมันหายเย็น
เอ๊ะ
เอาแบ่งป้าไป
กินมันบดมันไม่ใช่ไก่ กินไป ใส่ปากก็หน่อยไป
กินนะยายกินเลยป้ากินดิกินด้วยกันอ่ะ หนูไม่กินหนูจะกินอันนี้
กินมันก็เรือก็กิน
ก็เดี๋ยวก่อน กินเลยยายกินเลย
มัน
กิน
เอาบดอย่างละเอียดเลย
กินเลย กินเลย ไม่ใช่ลองดูลองดู
ฉันฟักทอง
กินไม่กินไม่ใช่
ไม่ลองลองอยากให้ลอง
ลองกินก็คำ
ลองกิน จะได้รู้ว่ามีรสชาติยังไงเผื่อติดใจ
สั่งให้ลูกกินไหม
เดี๋ยวสั่งให้กินใหม่ ลองดู โอเคไหม เห็นไหมอร่อย
อร่อย นั่นแหละกินไป
ของอร่อยของมีประโยชน์คุณยาย มีประโยชน์ ไก่ก็ลองชิมที่ของมีประโยชน์นะ ลองชิม จะได้รู้รสชาติคุณยาย
เอาไอ้กินเลย
จะได้รู้รสชาติคุณยาย
เดี๋ยว พอ
จะได้รู้รสชาติ
พอแล้วมั้งเลย พอกี่นาทีละ
กี่นาทีดูก่อน3 นาที สรุปคุณยายไม่กินใช่ไหม คุณยายไม่กิน คุณยายไม่กิน สรุปแล้วสั่งมาคุณยายไม่กินค่ะ คุณยายกินไม่เป็น คุณยายกินไม่เป็น ดังนั้นก็คลิปนี้ไปก่อนนะคะ คุณยายไม่กินค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ